สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทางช่องของเราก็ขอเตือนภัย มายังท่านที่สัญจรไปมาตามหนทางนะครับ ข้างทางนั้นก็จะมีการปลูกต้นไม้ นะครับต้นไม้ต่างๆนี่ก็บางครั้งบางทีก็มีนกมาทำรังอยู่นะครับ บางครั้งบางทีก็มีเจ้าหนี้ครับท่านผู้ชมครับ อยู่ข้างในเลยทีเดียว นะ ไม่ทราบเห็นชัดหรือเปล่าครับท่านผู้ชมครับ อ่านี่คืออะไรล่ะครับ ก็คือรังแตนนะครับท่านผู้ชมครับ อยู่ในที่ มืดๆนะครับ เราจะมองรังเขาไม่ชัดเพราะว่าเขาจะสร้างรังให้ กลมกลืนไปกับพุ่มไม้ นะครับท่านผู้ชม ดังนั้นก็ต้องระวังนะครับท่านไปตาม ทางบางครั้งบางทีท่านจะสนุกไม้สนุกมือ นะครับ แล้วก็ไปเด็ดเอาใบไม้หรือไปเด็ดเอากิ่งไม้เขาให้ ถ้ามีรังแตนอยู่ก็อตรอนะครับท่านผู้ชมครับ อันตรายอย่างแรงนะครับ ทางช่องของเราก็ขอ เตือนภัย ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับว่า ต้องระวังอันตรายจากรังแตนครับท่านผู้ชมครับ นะนี่ผมก็ถ่ายใกล้ที่สุดแล้วนะครับเสี่ยงก็เสี่ยงแล้วครับ ดังนั้นก็ขอให้ทุกท่านโปรดช่วยกันระมัดระวังสุขภาพของท่านด้วยนะครับ ครับผม โอเคนะครับทางช่องของเราก็ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับท่านผู้ชมครับช่วยกันบอกต่อ เพื่อสวัสดิภาพใน ร่างกายของทุกคนนะครับพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ